โอเคครับทุกคนก็วันนี้เราจะมาขึ้นแรงพันสี่กันนะครับทุกคนตอนนี้แรงผมอยู่ที่พันสามพันสามเก้าสิบสี่นะครับ <c oughs> ขออีกหกหกแต้มครับทุกคนหกแต้มขึ้นพันสี่ครับไม่ใช่อั่นี้ครับเล่นโหมดโหมดนี้กว่าเล่นราวได้ตังค์ด้วยขออีกสี่แต้มครับคือหกแต้มครับโอโ้ตัวนี้เหลือลูกเดียว เขาไปยิงลูกเยียวชิว,ชวเลยขึ้นพันสี่ครับชิวชวครับกูเจอแรงพันสองห้าสิบเจ็ดครับก็ต่างกันประมาณเกือบร้บอย,รยครับโอ้ยมาดูฟิตเลยครับเอาบาไม่เอาดีกว่าครับมันกูเวอร์ครับก็ประมาณนี้ครับ จัดทีมลงแบบเทพๆครับฝั่งเขาไม่ต้องดูครับเพราะว่าทีมเราโหดกว่าเยอะทีมเราห้า0ันบวกอะาตาตาเอาเบก k ก n มาครับทุกคนมิลานเจอกับมิลานครับคคงจะมันหน้าดูครับ

หน่งศูนนะครับมาเร็วจริงๆอะไรเลี่จะเล่นเกมอยู่ ใครเนี่ยใครจะตบถึงเนี่ยตบมายินบาปีใช่ใครวะดูมหรือเปล่าไม่รู้หรอ Baldini oh, yeah, yeah, yeah. drives it forward. Right, huh? Messi. Through the channel. Through the the Ruben Diaz. the channel. Through the channel. Through the channel. Through

ไปได้ฟุกไปลุกแล้วุกเหรอเจ้ของทีมองผมทีของริงของริงครับ

ส 2, 2. 2> องสองยันเดือบแรงคันสองโาชนาผมก็ได้ขึ้นแรงคันสามนะ <S <S พี่จะน่าาว่ะพิสูจน์มาว่ะสวยพี่สวยพอดีัปาัเอ้ยมาแล้วครับไม่รู้เจสเฮ้ยิดออกไหมกก้า

Ronaldo. Stap op. Stevige. Arizona really got caught in the back there and he just couldn't get out. Ronaldinho, a Over to the left. Davis. up from the back for

สวยพี่สวยเจ็บร้อยกูโดนแดงมันสองตกยำมากไปเลยไปเลยไม่บอกจะตีคนไปเล็ เรยียบร้อยครับโห่นานาลังหน้าวะ่ะกับได้เต็มขอ้อแหละ โควิดไม่ต้องไปโควิดไปไฮยติกมันไปมาแล้วเร็วกว่า

ล้มหน้าชนะได้แหละจังหวะนี้ต้องมาได้หละเปิดไปเลยเปิด,ปเ,ปดปเ,ปเวลาจานเรียบร้อยครับสี่สามสี่สามครับขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมเรียบร้อยครับโโอ้ สวยน้ำก็ประมาณนี้ครับ<ม>ก็ขึ้นจนได้ครับโคตรโหดอะแรงพันสี่แรงพันสีนส่ทุคนดูครับอันดับอันดับในเซิร์ฟเราอยู่ที่เท่าไหร่ดูนรับในเซิร์ฟเราครับโหยิงไปเท่าไหร่ปุ๊บชนะครับเมื่อกี้นี้ขึ้นมาแรงพันสี่โอ้โหโคตรโหด ไหนวะเขาดูตรงไหนวะเขดูแรงตรงไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้โอ้อันดับที่หนึ่งอยู่ที่สี่วันห้าเลยแล้ววะผมอยู่วันตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับแสนต้นๆครับแสนสองหมื่นเอ้ยแสนสองพันครับ 20, อ แ2นสองพันอง้อ,องครับไก่นะครับไก่จะถึงหลักหมื่นนะครับถ้าเล่นอีกตาหนึงชนะก็น่าจะอยู่อันดับตรงอันดับหมื่นนะครับหลักหมื่น,นะครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ